เอาหวานปกติไหมคะ
ที่อื่นมันชิ้นมันเล็ก
ครับ
ถ้าทำเองอยากทำชิ้นใหญ่
อ๋อ ครับครับ
ก็เลย
จะใช้ไอ้ชิ้นใหญ่เลยนะ
ชิ้นใหญ่เลยครับ
จะไม่ไม่เหมือนร้านอื่นนะครับ ครับ
ได้แล้วค่ะ จ้า หยิบหลอดได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ได้แล้วค่ะ เชิญจ้า ได้ค่ะ
อืม
ขอบคุณนะคะ
ทำเป็นชาชักเลยนะ
แก้วนะคะ เอาหวานปกติไหมคะ หวานปกติ สาม เชิญค่ะ หนึ่งแก้วนะคะ เอาหวานปกติไหมจ๊ะ หวานปกติสี่
สี่แก้ว
รวมมีแล้ว
ก็เพิ่มสอง
แต่ละวันนี่ใช้แตงโมกี่ลูกครับ
โอ้ ก็สองที่ถ้าสองที่ก็ครึ่งร้อยครับ
ครึ่งร้อย
ใช่ครับ
ครึ่งร้อยก็ครับประมาณห้าสิบลูกแล้ว
ห้าสิบลูก
ครับ เอาแสดงว่าวันหนึงนี่ก็ลงสองที่เหรอครับหรือไงครับ
สองที่ครับส่วนใหญ่ standard จะเป็นสองที่ครับพี่
โอ้
ใช่
วันละสองที่นะครับ
วันละสองที่
ได้แล้วค่ะพี่
ก็จะมีแค่วันจันทร์วันอังคารนะครับที่มีที่เดียว
ครับครับ ครับ
ใช่ตลาดมันค่อนข้างหายาก
ครับ ที่ลงก็ยากนะฮะทุกทุกวันนี้
ใช่
ขอบคุณนะคะอย่าลืมหลอดนะจ๊ะ
คนค้าขายเยอะนะ
เอาหวานปกติไหมคะ
เมื่อก่อนนะผมเคยแค่เม็ดพี่
ครับ
ทีนี้มันแค่ไม่หมด
ครับ
มันปนไปด้วยก็เลย
อ๋อ
ตัดสินใจกองดีกว่า
ครับกินง่ายดีนะครับ
ง่ายดีครับ
ครับผม ดีครับ เพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะครับกองแบบนี้ครับ ปกติก็ไม่กองกันแล้วฮะ ปั่นไปเลย
ปั่นไปเลย
ครับ
เป็นครับผม
แก้วหนึ่งค่ะ
ครับ
เอาหวานปกติไหมคะ หวานหนึ่งหวาน เพิ่มหวาน
ใช่ครับพี่
ใช่แล้ว
เนี่ยเป็นอย่างนี้แหละ
Sorry I'm sorry
บอกพี่เล็กไม่มาเลยวันนี้
เออ บ่นหาพี่เล็กอยู่เนี่ยวันเนี้ย ตา ค่ะ
ค้างกี่แก้วครับ ค้างกี่แก้ว
ใหญ่
นี่ได้แล้วค่ะ จ้าหยิบหลอดได้เลยนะคะ
อยู่อยู่นี่ขายกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
อยู่นี่ครับ เปิดร้านสองโมงครับสองโมงถึงสองทุ่มครึ่ง
บ่ายบ่าย สองทุ่มครึ่ง
ใช่ครับสองทุ่มครึ่งครับมาได้เลย
สองทุ่มครึ่งมาได้เลยนะ เพลงมาแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปเราจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ